สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
หลังจากเชอรี่สามโคกเป็นแขกรับเชิญในรายการจีบหนูหน่อยทางช่อง YouTube โคตรคูลของสองพิธีกรโอ๊ตปราโมทและซานินิภาพรกระแสความฮาในการเล่าเรื่องชีวิตรักที่ผ่านมาของเชอรี่ก็เป็นเรื่องที่เลื่องลือแฟนๆชื่นชอบเป็นอย่างมาก โดยเจ้าตัวจะรับรู้ถึงกระแสดังกล่าวจนต้องออกมาโพสต์ Facebook เล่าถึงทัศนคติทางความรักของตัวเองแบบละเอียดยิบ ซึ่งประเด็นหลักคือเมื่อก่อนตัวเองคิดว่าหัวใจอยู่ที่กี เข้ากีแล้วแฟน ทำให้ที่ผ่านมาชีวิตรักของตัวเองเจอแต่ความเจ็บปวดล้มเหลวมาตลอด งานนี้เลยมีชาวเน็ตบางคนเข้ามาคอมเมนต์แซะสาวเชอรี่ว่าคนที่มีเซ็กด้วยนับเป็นแฟนทั้งหมด แล้วงานที่เคยทำในอดีตคือแสดงหนังแบบนั้น หนังแผ่นหนังอีโรติก เท่ากับเป็นแฟนกับนักแสดงทุกคนด้วยไหม ล่าสุดสาวเชอรี่ได้ออกมาไขข้อข้องใจดังกล่าวผ่านทาง Instagram ส่วนตัวว่าไม่ได้โกรธไม่ได้แขวะแค่อยากตอบเพราะหลายๆคนก็เข้าใจผิดเหมือนกัน หนังแผ่นหนังอีโรติกต่างจากหนัง AV อยู่นะ ในฉากเป็นการแสดงที่ใช้มุมกล้อง มี safe จุดสงวนไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กันจริงๆสมัยก่อนหนังแผ่นหนัง VCD เยอะมากยุคนั้น Netflix ยังไม่เกิดเลยที่เห็นในปัจจุบันหนังอีโรติกหรือหนังใหญ่ที่มีฉากเลิฟซีนไปอยู่ในเว็บสยิวเพราะมันมีคนตัดไปลงเองหนังใหญ่ก็โดนแล้วไปตั้งหัวข้อ hardcore ล่อคนเข้าไปดู และในคอมเมนต์ Facebook ที่สาวเชอรี่ตอบข้อสงสัยยังย้ำด้วยว่าอาจจะมีการจูบจริงกอดจริงเปรยจริงแต่ไม่ได้มีอะไรกันจริงๆส่วนตัวถ้าถึงขั้นต้องมีอะไรจริงเธอก็ไม่เล่นเหมือนกัน